สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็ห่างหายจากการทำคลิป ขนมหรืออาหารมานานนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีกล้วยค่ะ มันเพิ่งซื้อมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ แต่ทานไม่ทันมันก็จะเริ่ม เป็นสีน้ำตาลนะคะ คล้ำและเดี๋ยวเราก็เลยคิดว่า มาทำเป็น บานาน่ามัฟฟินดีกว่านะคะ ก็จะมีกล้วย2ใบนะคะ แล้วก็เราก็จะมีน้ำมะนาว1ช้อนชานะคะ คั้นเพื่อจะใส่กล้วยไม่ให้กล้วยมันดำนะคะ ในส่วนของแป้งนะคะ แป้งเค้กนะ อันนี้เราตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งเค้กก็200 กรัมนะคะ อันนี้คือเครื่องตวงนะคะ เราก็สามารถพอตวงเสร็จเราก็ถอดออกมาใช้ได้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็ล้าง ได้สะดวกดีนะคะ ไม่มารวมกับเครื่องชั่งเนาะ ก็สะดวกดี แล้วก็อันนี้จะเป็น เบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ ผงฟูนะคะ ผงฟูตัวนี้เราใช้1ช้อนชาครึ่งนะคะ1เศษ1ส่วน2ช้อนชา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเบกกิ้งโซดาค่ะ เบกกิ้งโซดาเราใช้ 1ช้อนชานะคะ อันนี้1ช้อนชาครึ่งผงฟู เบกกิ้งโซดา1ช้อนชา แล้วก็มาดูในส่วนของ เปียกนะคะ ก็จะมีไข่ค่ะ ไข่ไก่3ฟองนะ อันนี้เพิ่งเอาออกจากตู้เย็นนะ คงต้องรอสักพักก่อนตีนะคะ เราก็จะ ตีกับ เกลือนะคะ ตรงนี้จะเป็นเกลือ1ช้อนชา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายตามสูตรเนี่ย180 กรัม แต่ว่าเราอยากจะลดความหวานเราก็จะเหลือ170 กรัมนะคะ ถ้าใครชอบสูตรปกติก็180 แต่อันนี้เราตวงไว้170 ก็ต่อไปก็จะมีเรา ไม่ใช้เนยนะ แล้วก็จะใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชตวงไว้แล้วก็1ถ้วยตวงค่ะ เดี๋ยวเราจะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวขอตัวไปบดกล้วยก่อนนะคะ บดกล้วยเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ ตอนนี้เราก็หั่นกล้วยออกมาก่อนนะคะ เปลือกนี่เราไม่ทิ้งนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้อย่างดีเลย หรือกล้วยที่เน่าๆจนกินไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ถ้าใครมีต้นไม้นะ เอาไปใส่ต้นไม้นะคะ งามมาก อันนี้ที่บดมันฝรั่งก็ เอามาใช้เลยนะคะ มันจะง่ายขึ้น นี่น้ำมะนาวค่ะ เดี๋ยวเราใส่ลงไปเลย เพราะว่าถ้ากล้วยถ้ามันโดนอากาศแล้วมันจะดำ เสร็จแล้วค่ะ เร็วมาก ว้าว ใช้ไอ้ที่บดนี่นะคะ ทำให้ ไฮสปีดจริงๆ ก็ ปิดฝาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไป ทำเค้กกันต่อ และนี่เป็นไข่แดง3ฟองนะคะ เราแยกไข่ขาวไว้ใส่ทีหลังนะคะ ก็ ในนี้ก็จะมีในส่วนของน้ำตาลทรายนะคะ เทลงไป แล้วก็มีเกลือ เราจะตีด้วยความเร็วสูงนะคะ เดี๋ยวแรกๆเราเริ่มที่สปีดช้าๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเพิ่ม เพื่อไม่ให้แป้งฟุ้งนะคะ เราตีด้วยสปีดต่ำก่อน และนี่ก็คือฟอร์มที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็น ลายดอกกุหลาบ อันนี้ก็จะเป็นลายแบบดอกไม้ผีเสื้อนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ แป้งเค้กที่เราตีเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใช้ช้อนตักดีกว่า ก็เดี๋ยวเราเซตไว้ที่ สัก 20 นาทีนะคะ 20-25 นาที แต่เดี๋ยวขอดู 20 นาทีก่อนนะคะ ก็เมื่อกี้นะคะ 20 นาทีผ่านไปนะ เราก็ลองใช้ไม้เนี่ยค่ะ จิ้มดูนะ คือชิ้นเล็กๆ ชิ้นเล็กๆด้านในนะคะ ที่มันไม่ฟูมากเนี่ย มันสุก แต่ว่าพอคลิกเข้าไปจิ้มเข้าไปลงในชิ้นเนี้ย มันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมคะ ข้างบนมันยังมีแบบน้ำๆอยู่ เราก็เลยจิ้มเข้าไป ลึกๆแล้วเนี่ย มันยังมีแป้งเค้กติดมานิดหน่อยนะคะ ก็เราก็เลยอบต่ออีก 5 นาทีนะ แล้วก็เอา ถ้วยเล็กเนี่ยมันมีเศษเหลือๆเนี่ยใส่เข้าไปด้วย ก็รวมแล้วก็คือ 25 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวคิดว่าน่าจะสุก ก็อบเสร็จ 25 นาทีนะคะ หน้าตาก็จะ แปลกประหลาดนิดนึง <laughs> คือเวลาเทแป้งลงไปอะค่ะ ต้องต่ำกว่าขอบของแม่พิมพ์นิดนึงอะเนาะ <coughs> มันก็น่าจะฟูกำลังดี ออกมาแล้วนะคะ 1 ตัว ผีเสื้อนี่ติดนะคะ หวานน้อยค่ะ อร่อย ก็ ในส่วนที่มันเกินเราคงต้อง ตัดออกนะคะ ความที่มันเป็นเค้กใช่ไหมคะ เราไม่สามารถเห็นสีสันชัดเจนเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองราดด้วย น้ำตาลไอซิ่งดูนะคะ ว่า จะเห็นดอกไม้ชัดเจนขึ้นไหม โอเค เราก็ปล่อยให้เค้กนะคะ เย็นจนมันหดตัวนะ แล้วมันจะถอดออกจากฟองง่ายกว่าอันเมื่อกี้ที่เรา ใจร้อนนะคะ <laughs> อยากจะรู้ว่าเป็นยังไง พอแกะออกมาเนี่ย มันก็เลย ฟองมันก็เลยขาดไป อันนี้คือ เต่าทองนะคะ เต่าทองที่เราแกะออกมาเนี่ย มันก็จะนูนๆเพิ่มออกมานิดนึงนะคะ แบบนี้นะ เราก็ใช้มีดตัดค่ะ แล้วก็ น้องก็จะวางได้สวยงามนะคะ จริงๆก็มีส่วนเกินแค่นิดเดียวเองนะ ไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบ อันนี้เย็นนิดนึง พอมันเย็นเนี่ยมันจะหดตัวลงใช่ไหมคะ มันก็จะถอดออกจากแม่พิมพ์ได้ง่ายมากเลย โดยที่เราไม่ได้ทาน้ำมันหรือเนยอะไรที่แม่พิมพ์เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแกะให้เพื่อนๆดูค่ะ มันร่อนออกง่ายมากเลยอะ มันยังมีความร้อนอยู่นะ เนี่ยค่ะ <laughs> ก็ แกะออกมาก็จะเป็นแบบเนี้ย คือเขาก็จะมีในส่วนที่นูนๆอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราก็ตัดออกนะคะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่ง อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ตัดออก ตัดไม่ยากเลยนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็ชิมค่ะ ได้ชิม เมื่อกี้ มีคนมาขโมยไปอีกหนึ่งชิ้นนะคะ <laughs> เอาไปให้ชิมด้านบนชิ้นหนึ่ง นางลงมาขโมยไปอีกชิ้นหนึ่งบอก เอาชิ้นที่มันไม่สวยสิ ชิ้นสวยๆเดี๋ยวเก็บไว้โชว์ ยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะ ร้อนอยู่ เดี๋ยวยังไงก็อาจจะลองอีกทีนะ แต่ตอนนี้เราก็จะ ราดด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ เราจะราดแค่เป็นบางดอก ต้องการรู้ว่ามันจะเห็น เป็นดอกไหม มันไม่เห็นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเก็บเป็นรูปทรงแบบนี้ดีกว่านะคะ มันจะได้เห็นลายดอกกุหลาบด้วย ก็ทำให้ดูสองแบบนะคะ มาชมกันใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อันนี้ที่เราตัดออกไปนะ ก็ ไม่เป็นไรเนาะ มันก็สวยดีนะคะ สวยอีกแบบ อันนี้แบบโรยน้ำตาลเนาะ เดี๋ยวเราให้ดูเนื้อเค้กนิดนึงดีกว่านะคะ <coughs> อันนี้เนี่ยที่โดนเตาอบมันก็ด้านนอกมันก็จะออกกรอบๆนิดนึงนะคะ เพราะที่แรกเนี่ย 20 นาทีมันยังไม่สุก ก็เพิ่มอีก 5 นาทีสีเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม แต่ว่าข้างในเนี่ยสุกนุ่มนะคะ กรอบกำลังดีเลย ข้างนอกเขาก็จะเป็นแบบเนี่ย กรอบๆนะคะ มันก็ให้สีสันสวยงามดีนะคะ ก็ไม่ยากนะคะเค้กกล้วยหอม แต่ว่าสูตรนี้ที่เราทำเนี่ยเราแยกไข่ขาวไข่แดงนะ ตอนทำก็มันก็จะมี ค่อนข้างมีปัญหานิดนึง คิดว่าจะไม่รอดแล้วนะ แต่ก็รอดนะคะ แล้วก็ได้เค้กกล้วยหอมที่เนื้อนุ่มด้วยนะคะ แล้วก็ฟูเบานะคะ เนื่องจากเราตีไข่ขาวแยกต่างหากแล้วเรานำไปผสมในแป้งที่ mix ทุกอย่างกล้วยเกลือเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ไข่ขาวไป ผสมทีหลังนะคะ ตัวนี้ก็ ใครชอบนะคะ สนใจนะ ก็ลองไปทำดูนะคะ เป็นช่วงคริสต์มาสนะ ก็ เป็นขนมทานเล่นนะคะ เพราะว่ากล้วยเนี่ยมันชอบงอม แล้วเราก็หาเมนูที่เกี่ยวกับกล้วยเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ แล้วเรามีอีกหนึ่ง option ในการแต่งหน้ามัฟฟินง่ายๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องทำครีม butter อะไรให้วุ่นวายนะ ก็เราซื้อเป็นไอตัวแต่งเค้กค่ะ สำเร็จรูปแบบนี้นะ มันทำให้เค้กมันดูดี มีราคามูลค่าขึ้นมาเลยทันทีนะคะ ก็ข้างในเนี่ยมันก็จะมีประมาณ จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ต้องพลิกมา มันก็จะเป็นแบบนี้ มีอยู่3ชิ้นค่ะ ก็ มันจะมีรูป เดี๋ยวนะ ในนี้ก็จะมีรูปต้นคริสต์มาส มีระฆังนะคะ หลายๆแบบนะ ก็อันนี้เนี่ย นิ้งแกะออกมาแล้วนะคะ ลองทำดูนะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบช็อกโกแลตเรียบๆแบบนี้นะคะ อุ้ย ร่วงไปแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็แกะออกจากแม่พิมพ์ แกะไม่ยากเลยนะ อย่างอันนี้นะคะ อันนี้เนี่ย เป็น ระฆังนะ แล้วเราก็ ของมัฟฟินนะคะ ก็อันนี้ที่ตกแต่งไปบางส่วนแล้วเนาะ เราก็ปาดเฉียงๆนิดนึงเนาะ เอามีดกรีดลงไป เห็นไหมคะ เราก็ให้มันเฉียงๆนิดนึงนะ เวลาปักมันจะได้แบบสวยๆนะคะ แล้วเราก็เอาตัวเนี้ย เนี่ยค่ะ ปักลงไป ก็จะเห็นเป็นช็อกโกแลตที่แต่งหน้ามัฟฟินให้มันดูดีนะคะ ส่วนเดี๋ยวเราคิดว่าถ้าเราทำแบบนี้เนี่ย ให้ช็อกโกแลตเด่น เราก็ต้องใส่ น้ำตาล ไอซิ่งนะคะ โรยลงไป ให้เป็นเหมือนเกล็ดหิมะนะคะ <laughs> หิมะตกค่ะ บ้านเรา เดี๋ยวว่าจะเอาไปแบ่งเพื่อนบ้านนะ หนึ่งทางเลือกนะคะ อันนี้ก็เรา แต่งมาในจานนะคะ เวลาเสิร์ฟเนาะ อันนี้ได้รูปดอกไม้ค่ะ มีอยู่แค่2ดอก หม่ำไปแล้ว1ดอก ก็ เวลาเราจัดจานเสิร์ฟชิ้นเล็กๆนะคะ แบบนี้เนาะ น่ารักดีนะคะ หมุนกันอีกรอบนะคะ ก็แล้วแต่เลยใครชอบแบบไหนนะ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยนะ ถ้าใครมีแผ่นสีขาวนะ มันจะทำให้เค้กเนี่ยดูเด่นขึ้นมานะคะ ถ้าเป็นไวท์ช็อกโกแลตที่ทำเป็นแบบ เป็นลายให้แล้วเนี่ย ก็จะเก๋มากเลย ใครมีลองทำดูนะ แล้วก็ถ้ายังไงทำเสร็จแล้วส่งรูปมาแบ่งปันกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เราราดน้ำตาลไอซิ่งไปต้องการให้มันเป็นสีขาวคลุมนะ แต่ว่ามันขาวได้แค่นี้นะคะ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็อันนี้ก็ นี่ค่ะ สวยน่าทานใช่ไหมคะ